ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 11 สิงหาคมนะครับถือว่าได้ไพ่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับความรักนะครับจะมี คนคอยดูแลนะครับ คนคอยห่วงใยนะครับ เป็นคนรักที่คอยดูแลนะครับ คอยห่วงใยอยู่นะครับ แล้วก็จะมีความสุขความสบายใจนะครับเพราะไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นไพ่พระแม่ปาราวดีนะครับ ซึ่งความรักของคุณเนี่ยจะสดชื่นนะครับ สมหวังนะครับ แล้วก็นอกจากตรงนี้แล้ว ยังได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับ จะมีความสุขมีความสบายใจนะครับคนรักคู่ครองก็จะดูแลความเป็นอยู่นะครับ ให้ท่านเนี่ยนะ กินอิ่มนอนหลับนะครับ มีความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะครับ นอกจากนี้นะครับไปที่ 3 ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ อย่างได้ไพ่ท้าววิรูหกนะครับ ก็คือ จะมีหลักมีฐานนะครับจากผู้ชายนะครับที่คนรักคู่ครองนะครับ ผู้ชายที่อายุมากกว่านะครับมีหลักมีฐานที่มีอำนาจที่มีบริวารนะครับ หรือผู้ที่รับราชการนะครับสำหรับผู้ชายนะครับก็จะได้ คนรักคู่ครองที่มีอำนาจนะครับ มีวาสนานะครับ มีเงินมีทองนะครับ ที่มีอายุสูงกว่านะครับสำหรับ คนที่เกิดวันอังคารนะครับสำหรับความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ถือว่าได้ไพ่ดีทีเดียวนะครับ ถือว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะครับ ขอบคุณมากครับ